สวัสดีฮะ สวัสดีครับผม วันนี้นะฮะ อยู่ที่เซนาเฟนนะ เป็นวันที่ 1 มิถุนายนฮะ ซึ่งก็คือวันเกิดของเจ้าปลื้มเจคอบนั่นเองวันนี้จะมาเซอร์ไพรส์นะฮะ ดูว่าวันนี้เนี่ยเราจะพาน้องมาเซอร์ไพรส์ที่ไหนนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะ ไปนู่นเลยครับ ไปนู่นเลย
ข้าวกินข้าว
ใช่ ตรงนั้นแหละมีข้าว
ข้าวตามสั่ง
กะเพราหมูจานหนึ่ง
เราได้เค้กมาแล้วนะครับ เป็นเค้กจากร้านประจำที่เราสั่งให้ผู้บริหารเราแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์เราหลายคนนะฮะ
พี่เขาเอาปืนไฟมาให้
โอเค
เขาเผาเค้กเลย
จริงมั้ยเนี่ย burn เหรอ
ใช่ ได้กินอร่อยหน่อยเขาบอก
เป็นเค้กผลไม้นะครับผม แบ่งชิ้นแบ่งสีแบ่ง layer เธอเข้ามาทำให้เธอรู้สึกดีแล้วเธอก็มา Happy birthday นะจ๊ะ
Happy birthday เจคอบมีความสุขมากๆครับ
กี่ขวบแล้วเนี่ย
19
20
อวยพรลูก
สุขสันต์วันเกิดนะครับ
มีความสุขมากประสบความสำเร็จในชีวิตครับ
ขอให้ไปPCS 7ด้วย
นานไป
ขอจริงจังเลยนะผมว่า
นานไปปึ๊บ
เปล่า สุดยอด
Happy birthday เจคอบ
Happy birthday รอบนี้ก็ขอให้ไปPCS 7ให้ได้เลยนะ
มันขออย่างอื่นบ้างไม่ได้หรือไงวะ ขอให้รวยอะไรอย่างเงี้ยจะดีกว่า